ครั้งที่119วิธีระงับดับโทสะวิธีที่40ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะ ที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเอง เป็นเพื่อความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสารเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน นะ วิธีระงับดับโทสะวิธีที่40โอ้40นะเนี่ย เดี๋ยวเอาอีก41อีกข้อแล้วก็พอเพราะว่าเบื่อกันหรือยังจะอ้วกก็ยังฟังนะเนี่ย ท่านเปลี่ยนเรื่องใหม่เถอะ คือคนเรามีหลากหลายหลายจริต ถ้าเอาอย่างเดียวได้พระเจ้าจะสอนทำไมอ่ะ จะสอนทำไมเป้าหมายมีอย่างเดียว แต่วิธีที่จะไปอ่ะมันมีหลากหลาย แต่เขามีวิธีเดียวอ่ะแต่รายละเอียดนะมันเยอะ นั้นบางคน เหมือนคนป่วยอ่ะ จะบอกเหมือนคนป่วย จะหายเองก็ได้ ใช้โลกก็ได้ใช้ธรรมก็ได้ใช้ตนเองก็ได้ ใช้หมอรักษาก็ได้ เนี่ยหลากหลาย ใช้คนดูแลก็ได้ มันหลากหลายวิธีนะวิธีที่40 เราถือตัวเพราะมีความถือมั่น ถ้าเราถือตัวเองเราถือมั่นอะไรสักอย่างเนี่ยนะ แล้วคนให้เราเอาไอ้ความยึดถือของเราเนี่ย ให้มันเสื่อมไป หรือเอาความถือมั่นเนี่ยให้มันไม่จริงขึ้นไปเขาจะโทสะ มันก็ มาหน้าตานั่นแหละเป็นหลัก นะ ฉันถูกนี่แหละเป็นหลัก เพราะอะไรเพราะหลักว่า ตนไม่มีใครรักตนเท่ากับตัวเองอ่ะ ตนต้องเป็นที่รัก ลูกก็ฆ่าได้ ผัวก็ได้เมียฆ่าได้แม่ฆ่าได้พ่อฆ่าได้ พ่อแม่ฆ่าลูกได้ ให้ลูกให้แม่คลอดมาโยนลูกออกจากดูข่าว จากไม่มีเงินรักษาไอ้ผัวทิ้งโยนลูกที่คลอด ตกไป ที่ข้างล่างอ่ะ ถูกเหล็กเสียบปุ๊บ เด็กตาย <laughs> ลูกนะ เยอะแยะเธอไปดูเรื่องในสังคมเอาก็แล้วกันมันเยอะแยะมันไม่ไหวพูดยกตัวอย่าง5 ปีก็ไม่จบ 5,000 ปีก็ไม่จบ สารพัด เพราะความเนี่ยถือตัวยึดตัวเองเนี่ยยึดทิฏฐินี่แหละ นะ <coughs> ถือตัวเพราะหนึ่ง เพราะชาติ คนตะวันตกเขาถือว่าเขาคนฉลาด อิสราเอลเขาว่าเขาฉลาดไอ้พวกฮามาสนี่ไม่ใช่คน ฆ่าทิ้งที่เฉยอ่ะ ฆ่าสัตว์ยังเอามากินได้ ไอ้นี่ฆ่าคนนะเด็กเด็กเล็กน้อยผู้หญิงคนเฒ่าคนแก่ ตายไปตั้งเท่าไหร่แล้ว พวกอิสราเอล เดี๋ยวนี้ก็มาอยู่อันนั้นกันเยอะนะ คือดินแดนของฮามาสมาก่อนเป็นของปาเลสไตน์ พวกตะวันตกอ่ะ เอาพวกนี้มาอยู่ ตกลงว่าจะสร้างประเทศให้ ก็ค่อยๆยึดประเทศของ ปาเลสไตน์เรื่อยๆยึดขยาย เอาอาวุธดีๆมาช่วยเสริมไอ้นี่ก็เอาอาวุธก็ฆ่ายึดไปเรื่อยๆจะคนจะหมดเหลืออีกนิดเดียวทำรั้วล้อมไว้แล้วนะ นี่ดูโลกดูสิ ทำรั้วล้อมไว้นะเขาจะฆ่าให้หมดอีก เหลือแค่2 ล้านคน ตายไปถึงว่า200,000แล้ว เราก็ดูผ่านๆนะไม่ได้นั่นอะไร แต่น่าสงสารนะ เธอไม่เกิดเป็นงั้นมั่งอ่ะ ให้ชาวฮามาสไปอยู่เอาพยพไปอยู่ทางเหนือ พอขึ้นเหนือเสร็จให้เหนือลงใต้ มันพายเดินไปเดินมาก็ยิงไปไม่มีอาหารกินนะ สหประชาชาติเขาก็เอาอาหารไปไม่ให้ ระเบิดทิ้งซะอีก ไม่มีใครทำอะไร เนี่ยนักเลงใหญ่ สหรัฐก็ส่งอาวุธไปให้ส่งอาวุธไปให้ ใครทำอะไร สหประชาชาติทำอะไรนี่ใครทำอะไร อาตมาแล้ว รู้สึกจิตมัน ทำไมพวก ไอ้อะไรนะ ประเทศทางตะวันออกกลางนะ พวกมุสลิม ไม่มีสองนิกายไม่ว่ากันหรอก ทำไมเขาไม่สงสารชาวฮามาสกันเลย มีแต่ประเทศอิหร่านประเทศเดียวอะที่คอยดูแล แต่ก็ดูแลก็ช่วยได้ไม่มาก เพราะเขาก็เกรงใจสหรัฐกับอันนี้ไม่ได้เกรงใจอาวุธเขาดีกว่า อาตมาเอ๊ะทำไมประเทศตั้งเยอะแยะ ประเทศซาอุหรือประเทศ กลับไปสนับสนุนซะอีกเนี่ย ไปซื้อสินค้าเขาที่สหรัฐเขาอีก แต่ยังว่านะ เขายึดประเทศบางประเทศไปแล้วนะตอนนี้แถบนั้นนะเขากะจะยึดไปหมดเลยอ่ะ ก็ยังไม่สามัคคีกัน ใครที่พอรู้เรื่องเลย ช่วยดูแลกันหน่อย ยังไงก็มุสลิมด้วยกัน ช่วยดูแลหน่อยนี่ก็มาเห็นมาอยู่เมื่อชาวอิสราเอลมาอยู่อำเภอปายเป็นกลุ่มก้อนแล้ว เดี๋ยวบอกเป็นที่ของพระเจ้ายกให้ <laughs> แล้วประเทศไทยก็จะยกให้เขมรซะอีก <laughs> อีกนักการเมืองฝ่ายก็จะให้พม่า <laughs> เอาให้ถนัด เพราะงั้นมันไม่แน่นอนหรอกเธอ สงครามโลกอะไรในชีวิตเราจะอยู่สักเท่าไหร่ รีบเร่งประพฤติปฏิบัติ คบสัตบุรุษว่าเป็นยังไงจะได้ไม่หลงทาง นะ นี่ความเป็นห่วงเพราะชาตินี่แหละ เขาถือว่า คนตะวันทางเอเชียไปถูกทำร้ายนะไปสหรัฐนะ พวกชาติตะวันตกฉลาดไอ้พวกอื่นเนี่ยมันไม่ใช่คน สองโคตร ที่ถือความเป็นโคตรตระกูลน่ะ กษัตริย์สมัยก่อนมีกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรเนี่ย ชั้นกษัตริย์ชั้นวรรณกษัตริย์ชั้นวรรณพราหมณ์ สูตรจันทานคุณชั้นต่ำคุณมาอาบน้ำในคลองนี้ไม่ได้เนี่ยยึดถือโคตรตระกูล นะตระกูลอะไร ตระกูลมีศักดิ์ศรีรวยหรือจน เป็นคนลากหญ้าหรือ คนที่โกงแผ่นดินมารวย ลากหญ้าเป็นเรื่องก็สนับสนุนคนโกงนั่นแหละ พระโพธิสัตว์ออกมาช่วยไม่เอาไม่สนใจด่าซะอีก แล้วพอความปรากฏขึ้นอย่างว่าสื่อมวลชน มันได้เงินก็ด่าประยุทธ์ คนไม่รู้ก็ฟังโลภก็อย่างนี้ละเธอ มันไม่น่าอยู่หรอกรีบนิพพานซะเบื่อ หลุดพ้นซะ นะนิพพานไปเลย ใช้ตระกูลสี่ ใช้รูปงาม เฮ้ยฉันหล่อฉันสวยถือตัว ห้ามีทรัพย์มาก หกมีการศึกษาดีการศึกษาสูงเธอไม่ศึกษาอะไรฉันเป็นด็อกเตอร์นะ เธออะไรป.2 ป.3 7ก็หน้าที่การงาน การงานเนี่ยฉันใหญ่ฉันในอำเภอนะเว้ยผู้ว่านะเว้ย ผู้ใหญ่บ้านนะเว้ยกำนันนะเว้ยอบท.นะเว้ย เนี่ย เขาบอกเลือกตั้งประชาธิปไตยเป็นสส ถ้าอาตมาเป็นมีอำนาจนะ อาตมาจะมาให้เงินเดือนสสเงินเดือนเป็นแสน กินก็ฟรีไปไหนก็ฟรี ออกมาได้บำนาญอีก เดือนละเป็นแสน มันเอาเปรียบคนมากเกินไปอาตมาว่า คุณสมัครคุณเสียเงินมาคุณไม่ต้องเอาเงินเดือนเลยไหมถ้าคุณบอกจะทำเพื่อประชาชน ให้ฟรีเลย ทำงานฟรีได้ไหมสสทำงานฟรีดูแล้วมันจะสมัครไหม ถ้าโกงแบบเอาแบบ จีนนะ จีนใครโกงนะ เป็นผู้หญิงก็ประหารชีวิตหมดละ แล้วญาติไม่มีสิทธิ์มารับ เขาบอกว่า คนทำชั่วเนี่ยนะ ไม่มีสิทธิ์ ในตัวเอง พ่อแม่ก็ไม่ต้องรับศพไป พอรับศพไปก็จะบูชาคนชั่วอีก คนดีก็ถูกละเลย เพราะงั้นฆ่าทิ้งแล้ว เผาเลย ญาติไม่มีสิทธิ์มารับศพไป แหมเราพูดซะด้วยมันพูดลำบาก ก็เอาให้เป็นไปตามโลกเขาก็แล้วกันหน้าที่การงานก็8อาตมาพูดนี่เดี๋ยวมันไม่จบ8หลักแห่งศิลปวิทยามีความรู้ มีความรู้ฉันมีความรู้ทำคอมพิวเตอร์ทำอะไรเราก็ถือดี คนที่มีความรู้ก็ ปลูกถั่วปลูกงาไป ข้อ9วิริยะฐานะ <coughs> วิริยะคือฐานะอันเกิดจากความรู้ ถ้าจบปริญญาตรีปริญญาโท รับราชการปุ๊บเนี่ยโอ้สูงไปเลยนะ แล้วนี่ไม่มีรู้อะไรหรอก บางทีก็ซื้อเข้ามา มันจะพูดแล้วจะแวะไปกลางเมืองอยู่เรื่อยเลยเพราะมันมีข่าวไง ข่าวก็พูดเราก็รู้ตามเขา แล้วก็มีความเห็นไป10คงแก่เรียนมีปฏิภาณไหวพริบดี อาตมาเนี่ยคงแก่เรียนกันนะ อายุแค่80แล้วไปไหนมาไหนมีหนังสือติดนะ ดูนิดดูหน่อยก็ยังดี นะทบทวนไป อาตมาเนี่ยมาพูดนี่ก็อาตมาก็ทบทวนธรรมะ ทบทวนเสร็จลืม จำชื่อไม่ได้หลายคนเห็นไหม เพราะอาตมาปฏิบัติธรรมสูงสุดสัญญาไม่เที่ยงไง <laughs> นี่แก้ตัว คนดีชอบแก้ไขคนอะไรจันอะไรชอบแก้ตัว <laughs> คือสัญญาไม่เที่ยงคือสัญญาไอ้สิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันอะไรเนี่ยที่ทำให้เราทุกข์เนี่ยมันไม่เที่ยงเราเลิกมันได้ แต่สัญญาที่จะจำเพื่อหลักธรรมเพื่อจะหลุดพ้นเนี่ยมันลืม นั้นเราปฏิบัติให้ได้ให้หลุดพ้นหลุดพ้นเสร็จแล้วบางที ไอ้หลักธรรมแล้วมันก็เลอะเลือนแต่เราได้แล้วไงเอาแค่นั้นพอ หรือสิ่งอื่นนอกจากที่กล่าวมา ข้อที่10 ตัวอย่างที่40นะ เล่ม29ข้อ22พระเจ้าตรัสไว้ว่า ความถือมั่นเนี่ย การถือมั่นยึดมั่น มันเป็นเพราะอะไรมันมีอำนาจอะไรมาทำ อำนาจก็คือตัณหา ด้วยอำนาจตัณหากับด้วยอำนาจทิฏฐิ ก็อัตตามานะทิฏฐิไงเหตุทำให้เนิ่นช้า เพราะมีตัณหามานะทิฏฐิ เนี่ยทำให้เนิ่นช้า นะ นี่ตัวอย่างที่41วิธีระงับดับโทสะต่อ ทีนี้โอเคไอคนที่มันแตกต่างกันไม่ว่ากันแล้วทีนี้ไอคนที่ ปฏิบัติธรรมด้วยกันเนี่ย ไม่ว่า จะเห็นแตกต่างกัน ก็มีทิฏฐิเป็นของตัวเองว่ามันน่าจะอย่างนี้ ไอ้ถูกผิดก็จะไม่ว่ากันแต่นี้ไอ้ถูกด้วยกันเองเนี่ยสัมมาทิฏฐิด้วยกันน่ะ มิจฉาทิฏฐิไม่ว่ากัน แต่ถ้ามิจสัมมาทิฏฐิด้วยกันแล้วถูกต้องก็มีความเห็นเกี่ยวกับการ ปฏิบัติเล็กน้อยก็จะเถียงกัน ในประวัติศาสตร์นะ ในเรื่องที่กล่าวมา <coughs> เพื่อน พระภิกษุที่อยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าพระเจ้าบวชให้เนี่ยนะ ก็เกิดทะเลาะวิวาทแบ่งเป็นสองฝ่าย ยึดอึดอัดขัดเคืองเป็นสองพวก เนื่องมาจากเวลาเข้าห้องน้ำเขาจะตักน้ำมาวางไว้ เสร็จแล้วไข่ยุงมันก็มาไข่ก็เป็นลูกน้ำ อีกพวกหนึ่งบอกว่า เอาน้ำไว้เนี่ยไม่ดีหรอก เพราะอะไรเพราะยุงมันจะมาไข่เป็นลูกน้ำมันก็เป็นยุงก็เลยก็ตายแล้วเธอตักน้ำมันมีลูกน้ำอยู่ในขันแล้วก็ ล้างไปเนี่ยมันก็ลงไป ไม่ควรทำคว่ำซะเลย อีกคนบอก จะบ้าเลย อันนั้นมาพูดแรงๆไม่เอาไม่ดีหรอก เพราะอะไรน้ำมันอยู่ไกล ไปตักมาก็ยากหนึ่งสอง สองก็คือพวกไม่ยอมก็หาเหตุผลเนาะ พวกที่สองก็ <coughs> เดี๋ยวคนอื่นก็เข้าอีกแกเขาก็จะใช้ ไม่ใช่ นั่นทีไปตักที ตักก็ใช้ภาชนะ แล้วมันเดินมาไกลมันเหนื่อยนะ รองเท้ามีนะเว้ย เถียงพระเจ้าก็มาห้ามบอกอย่าทะเลาะกันเลยไปเถอะยึดมั่นแล้วก็นะ พระเจ้าไม่ต้องขวนขวายหรอก พระเจ้าทรงมีความสุขกับฌานไป ผมยินดีจะทะเลาะกันคือฉันมันไม่ยอมกันไง พระเจ้าก็เลยไป บิณฑบาตฉันเสร็จก็เอาละจีวรอะไร ไป อยู่กันไม่ฟังกูไม่อยู่ด้วยนะ ก็เลยออก ก็ไปใครต่อใครแล้วก็ไปเจอเจ้าชาย อารุทะคิมเพละ อะไรนี่เข้าไง เนี่ย ก็ไปเจอช้างไงถวายรวงผึ้งอะไรตอลิง นะ ทีนี้อันนี้ออกเรื่องประเด็น พระเจ้าบอกต้องมีสารยธรรมหก สารยธรรมหกก็มีในพระไตรปิฎกเล่มที่22ข้อ11หน้า426มีสูตร1สูตร2เล่มที่12ข้อ492หน้า531สารยธรรมหกเหมือนกัน อาตมาอ่านในพระไตรปิฎกเล่ม22นะ ข้อ12หน้า427สารณีธรรม6ก็มี2ข้อนะข้อ11และข้อ12อันนี้อ่านข้อ12แล้วกัน เธอต้องทำตัวให้เป็นที่รักทำให้เป็นที่เคารพเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาททะเลาะกัน เพื่อความสามัคคีกันเพื่อความเป็นอันเดียวกัน สารณีธรรม6คืออะไร คือเธอต้องตั้งเมตตากายกรรม1 2เมตตากายกรรมคือ ทั้งต่อหน้าลับหลัง นะ ต้องเมตตากายกรรม1 2วจีกรรม3มโนกรรม คือกายวาจาใจอ่ะเธอต้องเมตตา ช่วยเขาอย่าทะเลาะกัน4บริโภค คือมีอะไรก็แบ่งปันกัน นะ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเนี่ย มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันไป ข้อ4ข้อ5 <coughs> มีศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย ศีลขาดก็คือผิดเลย ศีลทะลุ ศีลทะลุไม่ผิดทางกายวาจาแล้วแต่ใจยังมี ถ้ามีเล็กๆก็ยังด่างน้อยอยู่ ยังมีความด่างอยู่ ไม่พร้อยจนเป็นไทยคือไม่มีเลยศีล นอกจากไม่มีความอวิปปิสารไม่เดือดเนื้อร้อนใจแล้ว ยังได้ วิมุตติญาณทัศนะอีก วิมุตติญาณทัศนะนี่คือเป็นไทยเลยไหม ศีลอย่างเดียวเป็นพระอรหันต์ได้ บอกว่า ท่านผู้เจริญ ท่านอย่าได้มีถูกตัณหามานะทิฏฐิครอบงำ จะได้เป็นไปเพื่อสมาธิ นะทั้งต่อหน้าและลับหลังปรารถนาให้เขา ไม่มีตัณหามานะทิฏฐิ <coughs> นะ ทั้งต่อหน้าลับหลัง ข้อ6มีอริยทิฏฐิ อันเป็นนำเครื่องออกเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ ทุกคนเนาะต่างอยากจะพ้นทุกข์ทั้งนั้นแหละ ต่อให้ ไอ้มิจฉาทิฏฐิไม่พูดและมิจฉาทิฏฐินี้ มันไม่มีทางเลยเพราะไปคบอสัตบุรุษไง แล้วเขาก็เชื่อ ทีนี้ออกนอกเลยนี่สัมมาทิฏฐิเนี่ย บางทีบอกแล้ว อยู่ด้วยกันหรือมามี หลักเดียวกันแล้วมันมีทิฏฐิบางอย่าง ที่มันเนี่ยนามในขันธ์ มีไว้หรือไม่มีไว้ยังทะเลาะกันเลย นะ ให้เป็นเสียอริยะเราต้องนำออกจากทุกข์ทุกข์นี่คืออะไร คือไม่มีโทสะ ถ้ามีโทสะมันทำให้เราทุกข์เธอลองโกรธใครสิ มันทุกข์มาจากสองกรณีหนึ่ง โกรธไม่พอใจ สองกาม ทิฏฐิ เห็นไหมทิฏฐิความเห็น ถ้าถูกสามข้อ ทิฏฐิความเห็น ทีนี้ความเห็นเนี่ยไปยึดทิฏฐิอีกอันเขาเห็นอยู่คนละอย่างไม่พอใจแล้ว ต้องเอาอย่างฉัน กาม มันไม่สมใจ พอไม่สมใจมันก็เกิดโทสะ มึงไม่รักกูมึงตาย เห็นไหมฆ่ากันนะ ไปขอคืนดีเขาไม่คืนดีฆ่าทิ้งเลย <laughs> เสร็จแล้วฆ่าตัวเองตาม ก็ไม่มีทางออกน่าสงสาร ทำไม แหม มาพบอาตมาหน่อยไม่ได้ อย่างว่าบอกเขาปัญญาเขาไม่ได้เขาไม่ถึงเขาไม่มีบารมีไง บารมีคือทำได้ เมื่อเขาทำไม่ได้ก็เขาไม่มีบารมีเขาทำไม่ได้หรอกเขาต้องไปอย่างนั้นแหละ เจอหลายคนแล้ว บางคนเห็นดีฟังเข้าใจ พอกลับไปบ้านเรียบร้อย เป็นโรคบางคนตายไปก็มี <coughs> ต้องมีอริยทิฏฐิคือต้องออกจากทุกข์ ไม่มีตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยจะเป็นเครื่องออกจากทุกข์ได้ และไม่ทำให้เนิ่นช้า เอาแล้วนะ เอาเป็นอันว่าจบวิธีระงับโทสะ41ข้อ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูด พระโสดาบันข้อ ตรวจสอบตัวเองพระโสดาบันต้องมีญาณ7ของพระโสดาบันเป็นยังไง วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตตรงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตตรงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ จะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ